ครอบครัวหนึ่งมีลูกสาวฝาแฝดที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว แฝดคนโตนั้นมีชื่อว่าแก้ว แก้วเป็นเด็กที่หน้าตาอัปลักษณ์ผิดกับแฝดน้องที่ชื่อว่าพลอย พลอยเป็นเด็กที่หน้าตาดีและได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่ทุกคนอยู่เสมอ เพราะรูปลักษณ์ที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวนี้ทำให้พ่อแม่ไม่ค่อยชอบแก้วสักเท่าไหร่ แต่กลับรักพลอยที่หน้าตาดีมากกว่า ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยม แก้วมักจะสอบได้ที่หนึ่งอยู่เสมอ ผิดกับพลอย ที่แค่บวกเลขยังบวกผิดเลย ด้วยความอิจฉาพลอยเลยขอให้แก้วช่วยทำการบ้าน และยอมให้พลอยลอกข้อสอบ ตัวแก้วที่รักน้องและมีจิตวิญญาณของพี่คนโต จึงปฏิเสธไม่ลงและยอมให้พลอยลอกการบ้านและข้อสอบ เมื่อพลอยเรียนเก่งมากขึ้น พ่อแม่ก็ยิ่งรักพลอย คิดว่าพลอยนั้นสมบูรณ์แบบ แก้วเลยยิ่งไม่มีตัวตนในครอบครัวมากขึ้น เมื่อพลอยและแก้วโตจนเข้ามหาลัย พลอยก็ขอร้องให้แก้วแอบปลอมตัวไปสอบเข้ามหาลัยให้ แต่ระหว่างสอบแก้วก็โดนจับได้ว่าแอบปลอมตัวมา จึงได้โดนปรับตกและขึ้นบัญชีดำทำให้พลอยและแก้วนั้นไม่สามารถสอบมหาลัยได้ที่ไหนอีกเลย พลอยใส่ร้ายแก้วใส่พ่อแม่ว่าแก้วนั้นอิจฉาพลอยและไม่อยากให้พลอยได้สอบเข้ามหาวิทยาลัย เลยจงใจแอบปลอมตัวไปโดนจับได้ เพื่อที่พลอยจะได้อดเข้ามหาลัย
ไอ้ลูกชั่ว เด็กอย่างแกมันเลี้ยงเสียข้าวสุก
ต่อไปนี้แกไม่ใช่ลูกฉันจะไปตายที่ไหนก็ไปเลยไป
แก้วถูกไล่ตะเพิดออกจากบ้านและไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท ได้แต่ร้องไห้เตะๆไปตามถนน ยังดีที่แก้วได้เจอกับคุณยายใจดีที่ขายขนมปังอยู่ริมถนนเข้า ถึงคุณยายจะไม่รวย แต่คุณยายก็รับแก้วเข้ามาอยู่ด้วยความเต็มใจ ตั้งแต่นั้นมาแก้วก็คอยอยู่ช่วยคุณยายเข็นรถเข็นขายขนมปังไปตามถนน ถึงจะขายไม่ค่อยดีแต่ก็พอเก็บเงินได้ วันหนึ่งพลอยที่กำลังเดินเล่นอยู่กับแฟนนั้น ก็ได้เจอแก้วที่ยืนขายขนมปังเข้า พลอยเห็นแก้วยิ้มมีความสุขดีก็เกิดอาการไม่พอใจ จึงได้แอบเอาไขควงไปขันล้อรถเข็นของแก้วและยาย ตั้งใจอยากให้ล้อนั้นหลุดออกมากลางคันระหว่างที่พวกเขากำลังเข็นรถเข็น ตกเย็นวันนั้น ระหว่างที่ยายและแก้วกำลังเข็นรถเข็นกลับอยู่นั้น ล้อก็ดันหลุดออกมาทำให้รถเข็นล้มลงทับขายาย ระหว่างที่พวกเขาอยู่กลางทางรถไฟพอดี แก้วพยายามจะช่วยคุณยายออกมา แต่ระหว่างนั้นรถไฟก็ออกมาพอดี ความหนักของรถเข็นทำให้แก้วยกไม่ไหว เสียงรถไฟกำลังมุ่งตรงมาที่แก้วและยาย ยายบอกให้แก้วทิ้งยายไว้ ไม่งั้นแก้วจะโดนรถไฟไปด้วย แต่แก้วไม่ยอม เมื่อรถไฟใกล้เข้ามาแล้ว ยายจึงผลักแก้วออกไป
ใช้ชีวิตต่อไปนะลูกนะ ยายขอให้แก้วมีชีวิตที่ดี ไม่ต้องโดนใครรังแกอีกนะลูก
สิ้นเสียงยาย รถไฟก็ผ่านหน้าแก้วไป 2 ปีต่อมา แก้วในวัย 20 ก็ได้ขายขนมจนเก็บเงินทำร้านได้ แก้วได้เปิดร้านขายขนมหวานซึ่งขายดีมาก ตัดภาพมาที่พลอยและแม่ ที่ตอนนี้จนลงทุกๆวัน เพราะพลอยไม่รู้จักทำมาหากินเอาแต่เกาะเงินพ่อแม่ และพ่อแม่ก็เริ่มเบื่อหน่ายในตัวพลอยมากขึ้น และเอาแต่บ่นพลอยทุกวัน พลอยตัดสินใจตามหาแก้ว จนได้มาเจอว่าแก้วนั้นเปิดร้านขนมหวานและขายดีมาก มีร้านเป็นหลักเป็นแหล่ง และมีลูกค้าต่อคิวเข้าร้านกันมามากมาย พลอยเดินเข้าไปหาแก้วและขอโทษแก้วที่ตอนเด็กๆชอบรังแกแก้วอยู่เป็นประจำ ตอนนี้พลอยโตแล้วและสำนึกผิดด้วยความใจอ่อน แก้วจึงได้ยกโทษให้น้องและชวนน้องให้มาทำงานที่ร้านด้วยกัน พลอยทำท่าทีเหมือนสำนึกผิด แต่จริงๆแล้วนางวางแผนที่จะแอบขโมยสูตรขนมหวานของแก้ว เมื่อได้สูตรขนมหวานของแก้วมา พลอยก็ขอเงินพ่อแม่มาเปิดร้านที่ทั้งใหญ่กว่า หรูกว่า มีแอร์ แถมยังขายได้ราคาถูกกว่าเป็นเท่าตัว ทำให้คนนั้นแห่กันไปกินร้านข้างๆของพลอย จนไม่มีลูกค้ามาให้แก้วเลย แก้วเลยต้องตัดสินใจขายร้านก่อนที่จะขาดทุนไปมากกว่านี้ แก้วได้แต่เดินคอตกกลับบ้าน เสียใจที่โง่โดนน้องหลอกอีกแล้ว แต่แก้วก็นึกถึงคำพูดของยาย
ใช้ชีวิตต่อไปนะลูกนะ ยายขอให้แก้วมีชีวิตที่ดี ไม่ต้องโดนใครรังแกอีกนะลูก
แก้วตัดสินใจฮึดสู้อีกครั้ง และคราวนี้เธอจะไม่เสียรู้ให้ใครอีกแล้ว เธอลุกขึ้นมาเอาขนมปังหมูหยองน้ำสลัดสูตรที่คุณยายเคยสอนไว้ ด้วยขั้นตอนที่พิถีพิถันและใส่ใจ ทำให้ขนมปังทั้งนุ่มทั้งฉ่ำและทั้งหอมอร่อยแก้วเข็นรถเข็นขายขนมปังอีกครั้งเหมือนดังที่เคยขายกับยายพลอยเดินมาหัวเราะเยาะแก้วหน้ารถเข็นว่าแก้วตกต่ำจนถึงขั้นต้องมาขายของราคาถูกน่ารังเกียจแต่ถึงจะโดนต่อว่ายังไงแก้วก็ไม่สนใจเธอขายขนมปังหมูหยองน้ำสลัดของเธออย่างยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความอัธยาศัยดีของแก้วราคาของขนมที่ไม่แพงเกินไปทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาต่างก็แวะซื้อขนมปังหมูหยองน้ำสลัดฉ่ำไส้ของแก้วกินและด้วยความตั้งใจในการทำและความคุ้มค่าของขนมทำให้แก้วขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าแซงหน้าพลอยไปแบบกูไม่กลับกลับกันพลอยนั้นแทนที่จะเจริญขึ้นก็มีแต่ตกต่ำลงเพราะขายราคาถูกไปและได้ไม่คุ้มเสียเงินจนสุดท้ายร้านเธอก็เจ๊งแต่แก้วนั้นขายดีจนตั้งร้านขนมปังเข้าห้างสรรพสินค้าและเข้าร้านสะดวกซื้อและกลายเป็นนักธุรกิจพันล้านมีบ้านหลังใหญ่โตและรถยุโรปขับเพราะแก้วนั้นชีวิตดีขึ้นและไม่ต้องลำบากเธอจึงมีเงินซื้อเครื่องสำอางและครีมดูแลตัวเองจนมีสง่าราศีหน้าตาสะสวยขึ้นผิดหูผิดตาพ่อแม่ที่ได้เห็นข่าวแก้วผ่านในเน็ตก็มาหาแก้วและขอให้แก้วช่วยเหลือพวกเขาด้วยเพราะพลอยทำให้พวกเขากลายเป็นหนี้จนจ่ายไม่ไหวแล้วแก้วตอบกลับไปว่า
ส่วนหนึ่งก็คงเป็นความผิดแก้วด้วยแหละค่ะ ที่ปล่อยให้น้องเอาแต่ลอกการบ้านลอกข้อสอบ น้องเลยไม่ฉลาดทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง
พ่อแม่ได้ยินดังนั้นก็โมโหพลอยจนถึงขีดสุดที่โกหกพวกเขามาตลอดว่าเป็นเด็กเรียนเก่งสุดท้ายพลอยก็ถูกตัดพ่อตัดแม่และต้องรับผิดชอบหนี้ก้อนโตที่ก่อขึ้นคนเดียว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความอิจฉาเป็นดาบสองคมหากเอาแต่อิจฉาจนไม่เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองเราก็จะไม่มีวันได้เจริญก้าวหน้าแต่หากเราเปลี่ยนความอิจฉาเป็นความพยายามเราก็จะได้พัฒนาตัวเองและได้ประสบความสำเร็จในที่สุดดูเรื่องนี้แล้วใครอยากกินหมูหยองน้ำสลัดไส้ฉ่ำๆเหมือนขนมของแก้วแล้วก็จิ้มตะกร้าได้เลย